สวัสดีครับร้านกรนะครับอ่าก็ที่ร้านอันนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วเนาะผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็จะมีโชว์มาให้ที่ร้านเอาไว้ให้ลูกค้าได้ลองไซส์แล้วก็สั่งกันนะครับก็ตอนนี้พวก Nike Adidas ก็มีนะครับก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ Puma อะไรพวกนี้ผมหาให้ได้หมดนะครับก็ เป็นพวก resale นะครับ ตัวนี้นะครับแซมบ้านะครับผมขายได้เกือบสิบกว่าคู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายใน Shopee นะผมขายหน้าเพจนี่นะครับอ่ะก็ตัวนี้เป็นแซมบ้านะครับสองสีแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีฟ้าตัวนั้นสวยเลยนะครับกำลังจะมาน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ ก็ แบบนี้เลยนะครับก็ได้แบบนี้เลยอันนี้ลูกค้าสั่งแล้วนะครับก็ตัวนี้เป็นสีอะไร อ่าลูกค้าก็จะได้แบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับก็กระดาษห่อนะครับ แล้วก็รองเท้าแบบนี้นะครับแล้วก็ป้ายนะครับ ตัวนี้ผมทำ YouTube เอาไว้ให้แล้วนะครับ YouTube ละเอียดเลยนะครับตรงข้างหน้าก็เป็นหนังกลับตัวนี้จะเป็นหนังนะครับนิ่มๆตัวนี้หนังใช้งาน งานดีเลยนะครับคือหนังมันจะนิ่มมากนะครับอ่ะก็มีสองสีเนาะ สีขาวก็สีดำนะครับอ่า ตัวนี้รอไม่นานนะครับรอไม่นานก็คือผมให้ พวกการส่งมาที่ผมที่ร้านนะครับ คือคนที่หาให้นะครับส่งมาที่ร้านประมาณสองวันแล้วผมก็ส่งให้ลูกค้าอีกประมาณ สองถึงสาม วันก็ประมาณห้าวันนะครับประมาณนี้นะครับไม่เกินไม่เกินเจ็ดวันลูกค้าได้ของนะครับอ่ะก็ ไม่ต้องรอของเลยนะครับราคาอยู่ที่ไซส์นะครับก็ลองไปเช็คได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค แอล เอ็น หรือไม่ก็ Shopee นะครับ Shopee ก็มีคนลดราคาให้นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับลูกค้า สนใจรุ่นไหน แบบไหนที่หาไม่ได้หรือว่า ให้ผมหาให้เดี๋ยวผมหาให้นะครับก็ราคากันเองนะครับอย่างตัวนี้ก็มีมีหลายราคา สามพันเก้า ห้าพันห้า สี่พันห้า แล้วแต่คือแล้วแต่ไซส์นะครับอย่างที่ผมบอกนะเป็น resale นะครับลูกค้ารู้อยู่แล้วเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ครับลูกค้า สนใจก็ทักมาได้นะครับโทรมาคุยกันได้เลยนะครับร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ